我只想问你两三个问题而已。
OK。
你是有女友了吗？
我单身啊。
怎么可能？
真女友，真女友。
我现在单身了。
没有。单身。
你是直男的吗？
我是直男。
哦，
我是一
啊，那你再找零。
找零，对。
有多大？1、2、3。
16、17左右。
OK，1、2、3。
17。
泰国人可以讲中文也可以。
泰国人我还没试过。
那你要试试看。
为什么？
因为台湾人很多人说泰国人。
我想要说是你真的是很，You are shining your bright。可以可以。
かわいいです，かわいいです。
不是不是不是。
So 184。
มีคนถามว่าเห่านมงูมาอยู่ไต้หวันรอดไหม
ไม่รอดนะกูจะแห้งตายแล้วมึงไม่รอดตัดผมเอานมออก
เทียนมันยาว9 นิ้ว มันเป่ายังไงก็ไม่แห้งเลยลงจอดรถ1ห้องน้ำ2
Saran in Taiwan.
คือวันนี้นะครับมันเป็นวันเสาร์ใช่ป่ะ แล้วคือที่เราเลือกมาเที่ยววันเนี้ยเพราะว่าคือวันเนี้ยมันเป็นวันที่ทุกคนเขาทำโอทีกัน แล้วคือเกย์ไต้หวันก็จะแบบว่าอยากมาเที่ยวผับกันวันนี้มาก <laughs> กูพูดเยอะไปปะแต่พูดเกินความจริงไปปะ
ใช่คือแบบ
แต่มันก็คือเรื่องจริงนะ มันมีวันแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดคนไปวันเสาร์ที่ซาวน่าตอน6:30อ่ะบานไหม
แกเคยเห็นกูต้องลองแล้วล่ะ
อีว่าหยอต้องลองอ่ะ คือตัวแม่สุดๆเฮ้ยแหละแล้วเราจะมาผับอันเดิมที่เดิม
จริงๆ
ไม่ได้มากินเหล้าเหมือนเดิม
จริง ๆ ไม่ได้อยากมาเลย แต่มันเป็นเพราะว่าฉันดันเกิดเดือนนี้
ใช่ หนูก็เลยต้องมาเป็นเพื่อน
เรามาทุกๆ2 สัปดาห์มาประมาณแบบ4 รอบติดแล้วอ่ะ
ไม่ให้กาดจำได้ ทุกคนมันเริ่มแล้วค่ะเกย์ไต้หวันมันเริ่มมองกันแล้วค่ะพี่อาจกำลังมองหาใครอยู่
ไม่ได้มองเพราะได้แล้ว
ฉันจะถ่ายกะฉันจะถ่ายกาดฉันชอบกาดมากเลย
ไม่เป็นไรฉันมีคนที่ชอบแล้วเพราะฉันกาดฉันให้น้องจอบ
เมื่อกี้เธอมาถึงแล้วผู้ชายก็โบกมือให้เลย
ใช่แล้ว
เลิศเกิน
คนมันแซ่บ
ตัวแม่ เริ่มแล้วนะคะทุกคนที่เดิมเลยอะอ๋อแล้วก็อยากบอกเทคนิคนะครับเผื่อแบบข้างล่างคิวมันสั่งน้ำเยอะเราต้องทำยังไงนะ
เราก็สั่งน้ำจากข้างบนได้เลย
ใช่แล้วแบบว่าถ้าเกิดไปลงข้างล่างมันคิวเยอะไง我想要一个 Long Island อันนี้แรงสุดนะครับทุกคนเราก็บอกเขาได้เลยพี่นาเอาอะไรกันอ่ะ หล่อสัตว์อีเหี้ยเอ้ยบาร์เทนเดอร์ได้ยังนี่ได้มาแล้วครับถามว่าอะไรนะ เดินไหม
ฉันถามว่าเดินไหม
ภารกิจเรามันก็ต้องเดินแพรแวดอยู่แล้ว
เดินอยู่แล้วเป็นแบบทำตัวเป็นเจ้าของร้าน
เดินแพรแวดสุดๆอีดอกได้แล้วน้องมากับเพื่อนอ่ะบอกผู้ชายนะแต่หน้าผับมึงเมามากเมาแบบว่าอีดอกแล้วก็คือแบบว่าคนวันนี้ผู้ชายหล่อๆเยอะมาก
ไม่มีพูดไป
นี่ไงเจอแล้วหนึ่งโอ้ยตัวแม่เกินทุกคนวันนี้ผู้ชายหล่อๆเยอะมากครับอุ้ย
ทำไมเป็นลาเลีย
อุ้ยน่ารักเกินมีแฟนยังครับผม
มีแล้วค่ะ
เอาดีมีแฟนยังครับ
มีแล้ว
ขอถามหน่อยได้ไหมครับ ชอบแบบผู้หญิงแบบไหนครับ
ชอบ
ผู้หญิงคุยใหญ่ชอบผู้หญิงคุยใหญ่
คุยกับพ่อเลย
เราสองกระป๋องอุ้ย等一下要跟你一起回家。
นี่มากับเมียด้วย
อีเหี้ยเอ้ยอีหนอก
ข้างนอกมันสบายอ่ะ
ตัวแม่เกินนี่ตัวแม่โตดเป็นโตดอีดอก อุ้ยตั้งแต่ผู้ชายยังมองอ่ะ ตั้งแต่ผู้ชายยังมองเฮ้ยเขาคือไอโอ อยากกินปะ เอารอนี่หรอ
มึงเข้าไปซื้อสิอ่ะเดี๋ยวเอาตังค์ให้
เดินเล่นสลวนไง สลวนแหมอะไรนะแหมพี่ก้อง เอาอะไรพี่ยิมพี่ยิมกินอะไร
เราก็ต้องอยู่แบบถูกต้องตามป้าจ๊อบโน
พี่ยิมกินอะไร
อีน้อย
วีซ่า
จริงไปค่ะ
หนูขอร้องอย่างนึงไหมขอเลิกแบบว่าซื้อเหล้าที่หน้าแฟมิลี่มาร์ท
มึงเป็นคนชวนค่ะ
มึงเป็นคนชวนมึงเป็นคนชวนกู
อีพวกเฮี้ยเนี่ยพวกตรงเลยนะตั้งแต่แบบมากินเหล้าด้วยกันนะทุกครั้งที่มากินนะต้องแบบมาซื้อเหล้าที่แฟมิลี่มาร์ทคือมันแบบมันไม่ใช่เรื่องทุกคนคือแบบเราซื้อเหล้าในร้านได้อะเราก็ควรซื้อในร้านไงอุดหนุนเขาแต่แบบ
มึงอ่ะอันเนี้ย50 บาทในร้าน500มึงเอาไงเอาไงมึงคิดยังไง
อุ้ยแต่หัวอีจ๊อบ พ่อนมมึงเองอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
มาแล้วอีจ๊อบพ่อมึงมาแล้
คุณพ่อมาแล้ว
ว
โอ้ยตำรวจมาค่ะ เอ้ยเขาบอกว่า
ไม่
อย่าเสียงดัง
อย่างนี้
เขาเรียกมึงไปบัว
เป็นการบริการทางอ้อม
เขาบอก
ไม่คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะมาตรวจแต่ตัวเองอ่ะเป็นตำรวจมึง
ก็ พี่ใส่ชุดตำรวจนะ
เออ
ไม่
บางทีคนเรามันลืมตัวกันได้ไง
มึงมันจะมีขีดว่าคนไหนเป็นลูกเสือชาวบ้านคนไหนเป็นตำรวจ
เมื่อกี้ชีพูดอย่างนี้นี่นะ
ฮะ อุ้ยนิ้วไปหยิบอะไรมาก็ไม่รู้แล้วเอาเข้าปาก
แล้ว จริงสกปรก
ฉันต่ำมาก
แหมคนก็ยังอมควายมาสกัดนิ้วอีเหี้ยเอ้ยอีพวกแบบ พวกเราแบบตัวแม่ก็ต้องซื้อเบียร์หน้าแฟมิลี่มาร์ทอยู่แล้วเพราะว่า เบิร์กทุกคนคือแบบว่าเบียร์ที่แฟมิลี่มาร์ทอะมันถูกมากแต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะเขาก็ไม่ได้หมายมากนะมึงแต่ถ้าเกิดกูกินแบบว่า 9.9% อะเมาแหกแต่กูก็ซื้อจบ อันนี้ได้ไหมพี่เอ็มได้ไหมโอเคไหม น่ะ สามคนโอเคไหมนี่มันใจหมั่งมา มึงคือมันพูดตรงนะคือมันก็ไม่ได้มีแบบว่าทุกคนที่สามารถแบบถ่ายคลิปได้นึกออกปะเพราะตอนที่เวลาเราแบบตัดคลิปออกไปแล้วอะมันคือตัดคลิปคนที่แบบเราขอเขาคุยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือบางคนมันก็ไม่ได้แต่คนที่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่น่ารักน่ารักแบบตะมุตะมุตะมิไม่เป็นไรตอนนี้คือกูแบบได้เรานะ
เอาอีจ๊อบบอกว่าให้ซื้อ3 กระป๋อง
เออ สาวบอกมันได้รถอีเหี้ย
ซื้อใหม่ก็ได้
เออไปซื้อมาเลย
ถ้าบอกเดี๋ยวเขามองแล้วนะ
ไม่มา
ไม่เมา
บ้า
มึงพวกเคียเนี่ยมันบอกว่าให้ซื้อ 9.93 กระป๋องอ่ะ กูกิน 9.9 ไม่ได้จริง
เอากลับไปแช่ตู้เย็นที่บ้านเหี้ยอะไรเอ่ย
ๆมันเมาแน่อะไรแรงสุด
ห่วย แล้ว เมา มาก
อ่ะงั้นพี่บอลไปซื้อนี่อันนี้
กูไม่จ่ายเงินค่ะมึงจ่ายเลยกูเป็นคนเหี้ยอยู่แล้วค่ะ
แต่เดี๋ยวพี่บอลโอนให้เนาะ พี่บอกพี่โอนให้เนาะ
ได้เดี๋ยวโอนให้
แก เบียร์อะไรดีอ่ะเบียร์อะไรที่เหมาะกับฉันไหนอันเนี้ยเหรอ
เออใช่อันเนี้ย
เมาไม่ได้อีดอกกูไม่ได้อยากเมาขนาดนั้นไงโอ้
สูงกว่าเขาหมดเลย
ประเด็น
เร็วๆจ่ายเงินก่อน
หล่อนะอีเมื่อกี้ ชายเยอะมากทุกคนพี่ปอนแต่ว่าถ้าเกิดหนูเมาแล้วหนูแบบต้องได้คุยนะ
อ่ะกูถามก่อนตอนเนี้ยมึงกับผัวยังไง
เมานะมึงอันเนี้ยเคี้ยวมากอ่ะเหมือนโซจูเลยอ่ะ
ใช่แต่ไม่อร่อย
อ้าวอีสัตว์แล้วกูซื้อทำไมอ่ะ
อันนี้30 บาทจะได้เอาให้
200 ก็บอกว่า200พอดีเลย
บ้าอันนี้มันกระป๋อง30
ฉันซื้อมา200จบ
แต่ก่อนกูซื้อทำ
ที่นี่ขาย200ค่ะเอางี้ปะ
คิดราคาเมื่อก่อนค่ะ
เดี๋ยวโอนเงินไทยเนาะเดี๋ยวโอนเงินไทยแล้วกัน
โอ้ยเมื่อก่อนว่ะ
มึงฟังนะทางที่จะโกงเงินในไต้หวันมันมีเยอะมากอย่างเช่นขอยืม300,000ไม่จ่าย
มึงอย่าเฮี้ยได้ไหม120,000เฉย
แสนปะเอางี้เราก็เล่ามันมีแบบคนไทยที่ยืมเงิน120,000แต่ไม่จ่ายซึ่งเป็นคนไทยซึ่งเป็นเพื่อนกันเล่าได้เลยออกคลิปได้ไม่พูดชื่อ
เอา
เลิกมองผู้ชายก่อน
ไม่กระเป๋าแพงมากมึงรีบวิ่งเร็ว
ไหนๆก็พูด keyword คำว่าขโมยแล้ววันไหนที่ฝนตกเราจะมีร่มกลับบ้าน3 คัน
มึงแล้วตอนออกบ้านมาพวกกูลืมเอาร่มมาแต่วันนี้จะได้ร่มกลับบ้าน
กูไม่ได้พูดนะว่าใครเป็นคนที่เอาร่มกลับบ้าน3 คันพี่ปอนกลัวมึงใส่ส้นสูงเกินไปอ่ะ
ความรักก็คือความรักจ๊อบอย่าเถียงจ๊อบเขารักกันมึง
จริงมึงเอง
ฉันอยากคุย มีใจมังมา เขาบอกว่าเขาดูดบุหรี่เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะมาดูดเราต่อได้เขาพูดไหม
ดู ให้ keyword เขามาดูดเราไม่ให้เราดูดเขา
我想要问一下，我朋友漂亮吗？สวยมากๆ
水棒棒，水棒棒。
มันจะมา知道呢สวยเกิน太漂亮รอบ้านนี่คือรอคือรอแบบที่ดูบุหรี่เสร็จแล้วถ่ายได้ใช่ไหมชีบอกใช่ปะ
รอเรากินเหล้าก่อน
你好，你可以帮我开酒吗？
Hello，开酒好啊，
嗯，我不知道，哎，
会不会？
那么容易，你
你要喝吗？
哎可以吗？
喝喝
你会不会喂我？
喝，喝，来来来来来，
你从哪里来呢？
我是台北，我住台北，
真假？
对啊，
那么帅。
那么帅吗？谢谢谢谢，
对，你也想问一下嘛，就是现在是单身吗？或者有男友了？
嗯，我单身啊，
对，怎么可能？怎么可能？
真女友真女友，
哎，怎么可能？还有女友了
没有啊，单身。你们是泰国来的朋友吗？
？Hello，哎，你怎么知道我是泰国人？
因为你们都讲泰文啊。
สวัสดีครับ哎，请问一下，你喜欢怎样的女生？
萨瓦迪卡，感觉
嗯，对，有很多台湾人就跟我说，就是看感觉。
感觉感觉，对，
对，对你来说是怎样的感觉才有让你
我不知道怎么形容，聊天兴趣，
可爱的吗？
聊天兴趣，可爱漂亮都可以，
短头发或是长头发，
不一定，
真的吗？不，
感觉，
但是一定要讲中文的吗？
因为讲中文才可以沟通啊，我英文不好，那泰文也很烂，
哦，那如果泰国人可以讲中文也可以，
也可以啊，就是感觉对了就
真假？哇，那我觉得是他们应该有希望了。
有希望啊，是是是，
对，你是下面的 DJ 的吗？
哎对，<laughs> 对啊，我下班了，我
真的吗？嗯，哦哦，嘿，มึง，他是下面的 DJ。
不好意思问你是直男吗？
嗯，哦，我是啊，我是直男，
直男，我也是直男啦。
你也是直男，直男你好，
我也是直男，
哎，直男你好，直男你好，
他也是直男。
直男，Hello，直男你
我们都是直男。
好。好，我们直男好。
哎，你可以留你的 IG 跟
可以啊，
你的IG。
我的 IG 是 DJ Justin Chen。
哎，你就每天都会来阿巴索的吗？
礼拜五跟礼拜六，欢迎大家来阿布拉索玩一下。
好，那如果是你们来阿布拉索的话，就一定要来找他哦。
OK，Justin，
Justin
对，
Bieber 的吗？
哎，不是，
Justin Timberlake 的吗？
我是 Justin Chen，<laughs> 就是我。
啊，Justin Chen。那请问一下，你有听过 Saran Chen 的吗？ <laughs> 好，谢谢谢谢谢谢，
谢谢，欢迎来台湾玩哦！
好，
来台湾记得来阿布拉索找我，OK？
好，谢谢ชายแท้นะคะ去过吗？
欢迎大家，耶！我去过3次，
觉得泰国人怎样？棒吗？
很热情。
很热情。
คนไทยน่ารักมาก คนไทยน่ารักมาก คนไทยสวยมาก 谢谢，
谢谢你哦，谢谢你哦。
谢谢 follow 我的 IG 哦。
好哦，
เอา
เยี่ยดิเอา你好ค่ะ
ร้านแดนจุ๊จุ
ชายแท้
โอ้โหมุมนี้อีจ๊อบ
แล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไม่ตอนแรกก็บอกว่าไม่ได้เป็นดีเจก็บอกว่าหล่อมาก
ตอนแรกบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นดีเจที่เปิดเพลงอ่ะ ก็บอกเลยว่าหล่อมาก
หล่อมาก แต่พอรู้ว่าเป็นดีเจที่เปิดเพลงเมื่อกี้ปุ๊บ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นทุกคน อย่าไปลงทัวร์พี่ปอนนะ อย่าไปทัวร์ลงพี่ปอนนะ พี่ปอนไม่ได้ตั้งใจจะพูดอย่างนั้น
ใคร
แต่ไอจีพี่ปอน
คือตั้ง <laughs> จ้าเปิดได้ปะ
ใครคะ
ก็เลยแบบ
ถ้าไม่เปิดพุ่มพวงให้ก็หักคะแนนแค่นั้นแหละ
ครูสละอยู่นี่
เอา
กูสลาไม่ได้แต่งเพลงให้พุ่มพวง
ให้เกียรติด้วยค่ะ วันนี้แต่งตัว Y2K ค่ะ ให้เกียรติกูด้วย Y2K อันเนี้ยเดี๋ยวก่อนอ่ะ อันเนี้ย Y2K Y2K ดูนะ อันเนี้ย Way to Cry Way to Cry Way to Cry
สวยขนาดนี้มีคนถามว่าเผ่านมงูมาอยู่ไต้หวันรอดไหม
ไม่รอด
ไม่รอดนะกูจะแห้งตายแล้วมึง
ไม่รอด
อยากการซีน้องสาวนะ คนถามเยอะจริงนะว่าเผ่านมงูมาอยู่ไต้หวันรอดไหม
ไม่รอด
ตัดผมเอานมออกจบ
เออแต่ผมออกจบ เดี๋ยวกูไปตัดพรุ่งนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวกูไปตัดพรุ่งนี้
นี่ค่ะ อีนี่อยู่มา5 ปี นี่อยู่มา7 ปีค่ะ
มึงอย่าพูดไปเรื่อย
ไม่แล้วเดี๋ยวเขาก็บอกเมนอ๋อก็น่าอย่างนี้ไงถึงว่าอยู่ไม่รอด
เออ
เช็คพี่สาวกูด้วยเอาอะไรมาไม่รอดก่อน
อะไรอายุเท่ากันสัตว์
อุ้ยอีนี่แอปเด็กเว้ย
นี่เลยพอกล้องสูงปุ๊บ
อีจ๊อบแก่กว่าเราต้อง2 ปีตอนโอ๊ย
จริง
พี่ปอนเห็นแล้วว่าอย่าให้กล้องดูเห็นพี่ปอนได้ไหม
ได้ก็โดนล็อกไปเลยดิ
มึงติดเหลืองแน่ มึงติดเหลืองแน่
แต่มีคนถามจริงถามว่าเผ่านมงูรอดไหมให้พูดเลยว่าสองคนนี้คือขายดีเป็นอันดับ1กับอันดับ2ในไทเปเลยคือถ้าเกิดพูดก็พูดกระเทยยืนเรียงกัน100 คนอ่ะอันนี้คือได้ที่1ได้ที่2เลยอ่ะ
ขอร้อง ที่บอกว่าไม่อร่อย
แล้วทำไมดีเจจัสซินยังไม่กลับ
เขารอฉัน
ไม่หล่อนก็ฉัน
ก็กูขับแท็กซี่มันจะรอมึงได้ไง
คนขับอยู่นี่ค่ะ
กูเยอะแตกมาพอดี
อุ้ยแม่นะมา
ว้ายเดี๋ยวก่อน
มาเป็นช่อ
เลยชอบไปถามมันบอกว่า
อุ้ยมึง
กูชอบกาด
เร็ว
มันเป็นกาดจริง
ร้านนี้มาก
ตามพี่ตองมา
ๆอะไรนะ
ตามพี่ตองมา
ตามพี่ตองมา
ตามพี่ตองมา วันนี้เราจะต้องเคลียร์กับน้องแนทให้รู้เรื่อง
แต่ว่าชายแท้รอนานแล้ว ไปไบโอ เขารอนานแล้ว เอางี้เขารอไม่1 ใน 3ชั้นเธอ
ไม่เขารอฉัน
ลาอย่าพึ่งค่ะเขาไม่ได้รอเธอเนาะเขาเห็นนมเธอแล้วเขาก็แบบ
มึงเร็วๆได้ไหมเยอะแตกของระเบิดดอก ไปห้องน้ำกันค่ะ
พี่ปอนหาผู้ชายให้ฉันถามหน่อยว่าถุงยางเขาไซส์เท่าไหร่
อุ้ยถุงยาง
ถุงยางจริงไหม
เฮียขาด
ถุงยางจริงไหม ไหนโชว์คู่กับน้าหน่อยถุงยางจริงไหมนี่เธอถือคู่กับน้าหน่อยจะได้มีคนแคป
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันหัวบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายนะคะทุกคน ฮัลโหลคุณตำรวจอ๋อผิดข้าง
คนนี้คือแบบเหมือนแบบตัวท็อปเลยอ่ะมึง
ไม่เอาไม่โม
พี่ปอนระหว่างถามผู้ชายว่าแบบเป็นรุกกับเป็นรับกับถุงยางไซส์เท่าไหร่อันไหนน่าเกลียดกว่ากัน
น่าเกลียดทุกอย่างตอนเนี้ยแกไม่ได้
ถ้าถามว่ารู้จักจ๊อบไหมถ้าบอกว่ารู้จัก น่าเกลียดค่ะ
ไม่ เคย ต้องถามว่าเคยไปเที่ยวไทยไหมหล่อนต้องถามว่า
นี่ไงอีจ๊อบมาแล้ว
ไหลถุยเลิกคู่มาแล้ว
กูจำได้กูเคยเห็น
หมาใช่ไหม
นกสีฟ้า
คือมันมีคนตรงหน้าเราแล้วแบบ
อีนี่ก็นกสีฟ้านะคะมันมี account ซ่อน
แต่มันมีคนประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าแบบไหลถุยเลิกคู่เป็นภาษาลัว
อุ้ยแต่ account มึงดูตูดมึงรู้เท่านี้เลยนะอีจ๊อบ
แกแรงเกินแต่คนกูชอบมากอีเหี้ยนั่นน่ะ
จริง รู้จูดจ๊อบอะเอากระปั้นชกเข้าไปอะได้อะ
อีสร้อยสีทองอ่ะมึง
เปลี่ยนเรื่องไงมึงอะ
แล้วมึงชอบไหม
กูไม่ชอบ
เธอต้องถามเขาว่าเธอเคยไปไทยไหมแล้วเธอเคยเล็ดยุนกับคนไทยไหมแค่นั้นแหละ
ใช่
จบ
มาบอกเขาสิ
คอนเทนต์เนี้ย
อีจ๊อบเอาเร็วๆคำสั่งแรกเบบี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 
คอนเทนต์
เป่าเป๊ะ
ไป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 บางโช
เป่าเป๊ะ
เย้
หล่อนะอีสัตว์
แล้วเมื่อกี้กูทำปากเรื่องมึงตัดออกไปละเย้
เอาเอ้ย
ไปไปไป
โอ้ย อันนี้อาจจากเดียว situation ทั้งหมดเลยนะทุกคนคือแบบว่าชอบคนไหนก็อัดคนนั้น
สวัสดีค่ะ
ไอ้เต้า
โอ้ยอีจ๊อบสั่งให้กูพูดทำไมเนี่ย
เลิกได้ปะแอปบอยอะพวกเฮียเดี๋ยวชอบพวกเราก็ไม่ยอมหันกลับมา
อมควยมาปะ ล้อเล่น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 เข้าใจไหมอย่าเข้าใจผิด
แกไม่สนใจเลยนะ
ใคร
เมื่อกี้เนี้ย
กูมองเขาไม่สนใจ
มึงรู้ไหมว่าตอนเนี้ยพี่ไอ้อะขอเพลง Happy Birthday ให้กูแต่กูอยู่ข้างบน มึงว่าเขาร้องให้ใครว่าเขาเปิดเพลงใคร
มึงลงไปข้างล่างกันเถอะผู้ชายมันยังไม่ออกมา
ทำไมแกไม่รักฉันสักที
อันนี้เป็นคำถามที่อยากผู้ชาย บ๊ายบาย
หนาวมาก
ยังไม่ได้ให้พี่ยิมแนะนำตัวเลยไม่
มึงยังไม่ได้
ได้กินเลยอีดอกกินให้ดูหน่อยหมดกระป๋องไปเลยเคยมีเพื่อนแบบนี้ไหมทุกคนอีดอกบอกว่ายกกระป๋องแล้ว
ดูอีกระเทยเสื้อน้ำตาลมอง
อุ้ยผิดข้าง
ก็แบบเทหลังอ่ะ
เราดิ มึงดูอีเสื้อน้ำตาลมองเรา
กระเทยไหน
โห
มองแบบว่าอยากเรา
เอากระเทยจากมึง นี่ก็อยากให้นัดอยู่นะ
เฮ้ย
มึงตอนนี้เราอยู่ที่ข้างหน้าตรงสีลมนะ เป็น feel แบบว่าผู้ชายกำลังหากินกันแบบ
แต่พี่อาร์แต่พี่ไอไปขอเพลง
ทั่วสีลม
Happy Birthday นะตอนเนี้ย
ซึ่งมึงอยู่ที่ไหน
อยู่ข้างบนแต่ไม่ได้ยิน
เอ้ยเสื้อเทามึงเสื้อเทาคือคนอยากกินเป็นร้อยเหี้ย
มานี่กูเองกูเอง
กูแบบไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
กูเอง
กูไม่กล้าเข้าแบบว่าเสื้อเทาคนอยากแดกเป็นร้อยกูเอาตัวที่เราเอาคนที่แบบเราสามารถแดกได้ดีกว่าก่อนอื่นแม่กินให้หมดก่อน
ก็จะรู้ อุ้ยไม่ค่อยมีไฟแล้วมึง
งั้นมาตรงนี้มาตรงนี้มีไฟ I go back in again every
เบอร์ตำรวจค่ะ เฮ้ยเขิน
วันนี้ฉันอายุ20แล้วทุกค
นี่นะพี่ดาช่วยสานฝันหนูหนึ่งอย่างไปหาคนมาให้หนูถามว่าถุงยางเขาใส่ไซส์อะไร
น เธออยากทำอะไร มานี่กูพาไป
เอาคำถามนี้เลยนะ
所以我们有一个问题要问你们，是
可以吗？
好，请说。
可以吗？好，你们会回答。
快问赶快回答啊！快问
快问快答吗
对对对对对，
快答之类的。
？OK。
所以你们是多大？一二三，
31。
31，123，29。没有没有，不是那个多大，是你的屌
好。哦，你是说年
多大？一二三
16、17左右？
，OK，一二三，
刚刚你的频道是这么嗨是不是
对，很多泰国人
？OK，是 first time 来台湾玩。OK，
可以吗？
奥利，
你的
快问快答，你尺寸多大？
你要回答你的屌多大？一二三，
啊？
你的屌多大？一二，
啊，
你新年快乐！
回答。
谢谢你哦，谢谢谢谢谢谢。
OK，don't worry。
你有去过泰国？有去过。
มึง
泼水节会去吗？
4月吗？没有。要去玩Korea。
一定要去啦！
喜欢泰国人吗？
喜欢，
都
喜欢怎样的泰国人呢？
好玩。喜欢怎样的泰国人
可可爱爱的吗？或是帅帅之类的？
你有跟泰国人有
？Do something 吗
？Yes，
？No，
没有。
没有。
那你要试试看。
为什么？ <laughs> 为什么？
好玩哦。
因为台湾人很多人说泰国人很大，但是这个我不确定。
很会 do something。哎，可以快等一下，我男朋友在旁边。 <laughs> 哎，我可以啊。
啊，Done everyone now is done เขาบอกว่าเขามีแฟนแล้วนะครับ จบ
มึงเลิศเกินตัวแม่เกินพี่นัทตัวแม่เกิน
ตัวแม่เกินไม่ไหวแล้ว อ๋อ แฟนอยู่ข้างๆอีดอกแล้วไม่บอกแต่แรก
มึงเขาบอกว่าตัวเท่าไหร่นะ
17 เซนติเมตรให้ทุกคนไป
ทุกคน มึง
convert เป็น
อินช์
นิ้วเองนะครับ
มึงแต่17 ก็ยอมมากนะมึงคิดถึงตอนมึงเรียนมัธยมแล้วไม้บรรทัด13 30 เซนอะ
17 17 ก็คือ
สุดขอบปากแล้วนะมึงเหี้ย
นี่นะ นี่นะ ตรงนี้
มึงพี่นัทเกินไปมากพี่นัทขอบคุณมากนะ Happy Birthday พี่นัทมัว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 
Happy birthday
มึง คลิปนี้คือเลิศเกินอีดาแต่ว่ามีเลิศอีกเดี๋ยวรอก่อนก่อนตอนนี้เราจะเข้าไปในผับอีกรอบหนึ่งนะครับ คนเยอะมาก
ทำไมมาห้องน้ำผู้หญิง
ก็ใช่ไหมผู้หญิง
อุ้ยมึงเอาหน้าไหนมา
ซื้อมา
โกหก
เอ้ย ผมมีป่ะ哎，你好，你是台湾人吗？对，我台湾人。你是有女友了吗？哎，不好意思，你喜欢男生或是女生的？
女生，
啊，你喜欢怎样的女生呢？
姐姐型的女生
比较大，
，sister yeah，对
比较大之类的，是要短头发的吗？我没有，不一定。
对，没有啊，我们有朋友在这边，然后
因为我记得你在里面就是白色有一个心在你的左边，是吗？我想要说是你真的是很 obvious，中文是什么
obvious
？obvious 就是 you are shining your bright，
显眼的，
是吗？
显眼的，就是
显眼不眼，
容易被认出来这样。
有感觉了，所以我就记得是你。
好了好了，是不是 gay 啊？
不是不是不是，谢谢。
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงมี security guard ผู้ชายตามมาแล้วเขาถามว่าทำอะไรกัน ฉันก็เลยบอกว่าเพื่อนผู้หญิงฉันเยี่ยวอยู่
มึงก็ยืนเยี่ยวตรงนี้เลยดิ เนี่ยนะตัวแม่
นี่เลยนี่ตัวแม่หน้าเหมือนพี่ปอจริงไหม
โอ้ยคนเนี้ยแฟน
不好意思，我可以跟你一起录影片的吗？
แฟน
哦，好好好，可以来，
อีจ๊า
你可以来这边的吗？可以吗？在这边可以吗？
สวัสดีครับ
这边工作多久了？
3个月。
你叫什么名字呢？
是要拍 YouTube 吗？可以叫我麦克就好了。
你觉得在这边是很烦的吗？就是遇到，
你说他吗？
对对对，
不会啊，还好啦，还好。
还好。อาชีพแบบเลนวายมึงคือวันเนี้ยกูแบบว่าสลวนเยอะมากเพราะว่าหาผู้ชายไม่ได้ คือกูยิงกับเพื่อนๆใช่ปะคือไม่มีผู้ชายคนไหนออกมาจากผับเลย งงมากแล้วผู้ชายหายไปไหนหมดก็ไม่รู้คือวันเนี้ยสัมภาษณ์อะไรพวกมึงไม่ได้ แต่ยังไม่สิ้นสุดวันนี้แน่นอน ฉันจะหาผู้ชายหล่อๆมาสัมภาษณ์เธอต่อไปชะนีพระผู้ชายแท้เท่านั้นเกย์ก็ได้อะอีดอกมึงคือแบบว่าคือมันก็มีแหละ แต่แบบมันเป็นแบบเป็นแฟนกันแล้วไงฉันก็ไม่กล้าเข้าไป เพราะว่าพวกชีเป็นแฟนกันแล้วใส่เสื้อคู่มาแล้วจะให้กูไปถามอะไรอะมันน่ารักเกินอ่ะนึกออกปะคือวันเนี้ยพอเราคุยกันแล้วว่าแบบมันเจอชายแท้เยอะเกินไปแล้วก็เจอชายแท้ที่มี
เจอเกย์ที่มีแฟนแล้วอะ
ถ้าเป็นเกย์ก็เป็นเกย์ที่มีแฟนแล้ว แล้วก็มาด้วยกันอะงง
เราก็งง มาทำไมทำไมไม่อยู่บ้าน
ไม่เราพูดอย่างนี้ไม่ได้คือมันก็เป็นเกย์ที่มีแฟนแล้วแต่ว่าฉันแค่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปถามเขาด้วยคำถามว่าอะไรแค่นั้นเอง
ไม่จริงๆรับคนอยู่บ้านแล้วลุกคนออก
แต่เธอเลือกเคอร์เหรินไงเธอเลือกลูกค้า
เราก็ต้องเลือกมา
เธอเลือกลูกค้าที่จะมาออกช่องฉัน
ได้เดี๋ยวจะเลือกให้
ก็ต้องเลือกอยู่แล้วคือถ้าถามว่าคนที่มีให้สัมภาษณ์มีไหมแต่ฉันก็อยากให้เธอเจอคนที่ฉันเขินไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วยไง
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหากัน
ได้
ทำไมแถวนี้มันมีแต่ผู้หญิงวะงง
ฉันเก็บมือถือก่อนละกันทุกคน可以吗？
可以啊。
那个你跟你朋友一起来，你们
他是YouTuber，
他也是台湾的明星的，
有吗？
有吗？可以可以可以。
かわいいです，かわいいです。
嗯，不是不是不是，就是我只想问你两三个问题而已，
OK，
就是你喜欢怎样的男生呢？
可爱的，牙齿整齐的，face is a cute.
好好好，就 是he has to be cute 之类，
Should be.
要高吗
No, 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 no. Because I'm really tall.
？How tall are you？
It's a 184.
那163可以。
Something. Q Q Q.
第一次就是你现在还单身吗？或是有男友了？
我现在单身了。
怎么可能？那个
Oh, he's not my boyfriend.
He's not 不是
He's your best friend. He's not my boyfriend.
哦，了解，因为我们在旅的时候他在看。
Yes. Oh, really? Ian, are you my boyfriend? It's not, right?
谢谢哦。รอก่อนให้กูข้ามก่อน
แกเราไม่ไหวแล้ว
ไว้ก่อน
หลังจากที่
หนูยังอยากอยู่นะข้างหน้าผับอยู่เลยอ่ะ
นัดอมไปสาม
ฉันว่าเรื่องหน้าผับฉันอะไม่น่าสนใจเท่าสาม ในห้องน้ำ
เรื่องไหนเรื่องจริงเรื่องไหนจอจี้
มึงทุกคนคือเรื่องเราวุ่นวายมากคือร้านเนี้ยขวามือเป็นร้านชายแท้มาฉันไม่ได้อยากสัมภาษณ์ชายแท้ฉันอยากสัมภาษณ์เกย์เกย์อยู่ไหนหมด
อีจอบระวังรถละมาเขามันเหลือเขาผัดแกเมา
ก็คือวันนี้นัด
มาก
พี่นัดได้สามพี่อาจได้สอง
ไม่ได
เมาอ่ะเมามีมึง
้
มีกูคนเดียวที่ไม่ได้ เดียวเลย
แต่นี่นะ
อีสาระไม่อยู่โตเลยจบ
เออสลัด
อีสาระไม่อยู่โตเลย
ไม่อยู่โต๊ะเลย
นอนเลยแต่เพื่อนมึงอยู่ไหน
ไม่มีใคร
เพื่อนกูไปกินกล้วยแล้ว
เพื่อนมึงอยู่ในผู้ชายเอางี้นะมึงจะเล่าเองหรือว่าให้กูเล่าถ้ากูเล่าอ่ะเติม
เออใช่
อย่าเล่าเลยไม่รู้วันนั้นมันแบบแต่ชุลมุน
ไม่ใช่วันนั้นค่ะวันนี้เนาะกระเทยรอหน้าร้านเราตั้งแบบ10 คน
หาย ไปอม
อย่าว่าเขา
หายค่ะ
เราก็ด้วย
กูอยู่โต๊ะคนเดียวจบ
เออนี่
ถ่ายไม่ทัน ถ้าใส่กางเกงเหรอแกตัวแม่เกินเอาจริงทุกคนคือเผื่อทุกคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะคือพวกเราอะเวลาแบบกินเหล้าใช่ปะก็จะอยู่ที่โต๊ะกันแต่ว่าอีพี่นัทอะหายไปไหนไม่รู้ถึงแบบข้างล่างข้างบนโต๊ะตรงข้างบนชั้น2อะอีพี่นัทก็หายไปหายแบบงงอะอีดอกแล้วพวกเราก็หาไม่เจอจนสุดท้ายแบบตอนประมาณตี 3 ครึ่งอีพี่นัทบอกว่าไปอมมา3ไม่เป็นไรเพื่อนมีความสุขกูก็มีความสุขเฮ้ย พี่นัทแต่ว่าร้านเสี่ยวลินหนูต้องได้เจอผู้ชายนะอ๋อทุกคนคือร้านเนี้ยเสี่ยวลินคือเป็นร้านที่แบบเกย์ชอบมากินหลังจากแบบเมาแล้วจากอาบราโซกันใครที่เคยมาอาบราโซก็ต้องมาร้านนี้นะที่เสี่ยวลิน
พี่เจไม่ต่อแถวด้วย
ช่างมันบอกว่าสี่
เขาสั่งไม่เป็น
กูสั่งไม่เป็น
พี่เชนหนูชอบคนข้างหน้า
คนนี้เหรอเดี๋ยวแม่จัดการ
บอกว่า you are so cute ภาษาจีนนะ
กูพูดจีนไม่เป็นนี่นอ
ภาษาใบ้เหรอ คือกระเทยอะแค่ผู้ชายยิ้มให้ก็เขินแล้วอะนึกออกปะตัดชุดปะ
He said that you are so cute.
You are very cute. 你真的很可爱，小
你讲中文了。
对，你会接受的吗？
เกล
Hello
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ你真的很可爱。
ขอบคุณครับ
你有男友了吗？
没有。
慢เลย
ฉันอมควรมาครบทั้งโลกแหละอีดอก
สวัสดีครับ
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 你是直男的吗？
不是。
啊，你喜欢一或是零之类？
我是一
啊，那你再找零。
找零，对。
可以问是你喜欢怎样的零哈？
怎样的都可以，我没有。
怎么可能？
对，真的，我没有说一定喜欢怎么样，
就是
看感觉。
那一定要可以讲中文的吗？
不一定。
泰国人应该有希望。
泰国人我还没试过，可是我下礼拜要去泰国，4月1号要去泰国。
如果有泰国人看，可以去找你之类的。
可以啊，我去曼谷，我去 Bangkok。
你可以放你的 IG 在这边的吗？就是
我的 IG 吗？Steven 8148，很高兴认识你。
你要回家了吗？
对，我要回家了，我回家了。
好好好，拜
拜拜
拜拜。มึงกูบอกเขาอยู่ตั้งนานแล้วเหรอ งงว่าอันนี้เป็นร้านที่แบบว่าเกย์มาเยอะมากแล้วร้านไหนโต๊ะเราร้านไหนโต๊ะเราอยู่ไหนมีคนเมื่อกี้น่ารักมากชื่อแบบว่าที่จะไปทงไปไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ชื่อรักจริงแม่เอางี้หนูสอนให้อย่าหาว่าหนูสอนเลยนะ
How to deal ไงที่ไต้หวันอ่ะพูด
Go to him and speak สวัสดีค่ะ
ไม่อยากกินอะไรเกี๊ยวหรอไม่อยากกินเกี๊ยวหรอ
กินอะไรกัน
ข่วย
ข่วยต้มจบ
ไม่เอาเกี๊ยว
Where you from?
ทุกคนนี่ชีกำลังแบบว่าดีลกันอยู่นะ เอางี้ฉันเล่าให้ฟังผู้ชายโบกมือให้นางเป็นสิบไม่ได้เวอร์นะ เพราะว่ายืนอยู่เฉยๆแล้วผู้ชายโบกมือขอเงิน100กลัวให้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 
เราให้เทียนนัดไปสามแท่งนัดก็เป่าหมดเลย
ไม่ เทียนมันยาว9 นิ้ว มันเป่ายังไงก็ไม่แห้งเลยไม่ดับไม่ดับ
แต่เธอไม่ได้เป่าที่โต๊ะเรานะ
เราเป่าที่หน้าอ่างล้างมือ เป่าจนน้ำหมด ลงจอดรถหนึ่งห้องน้ำสองเค้กอะอยู่ทุกที่เลย
เออ my oh my god พรุ่งนี้เราค่อยปิดคลิปไหมล่ะ
จำไว้ทุกคน ถ้าไปผับที่ไต้หวันให้บอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดเธอ
จะได้ privilege หรอ
พรของเธอจะเป็นจริง
โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงฝาก <laughs> มึงคือกลัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กด subscribe ให้กับความต่ำตมในชีวิตนี้ไม่ใช่ความต่ำตมหรอกแต่ว่า คือมันเป็นอะไรที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดในชีวิตนี้นึกออกปะซึ่งมันเกิดขึ้นจริง กูงงมาก แต่ก็ไม่เป็นไร เรารู้สึกว่าคนทุกคนน่าจะชอบคลิปยาวๆแบบนี้นะครับ ยังไงจ๊อบก็จะพยายามตัดคลิปให้ทุกคนมาดู ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับ และคนที่ยังชอบคลิปยาวๆอยู่ ดูตอนกินข้าว ดูตอนปวดขี้ ดูตอนแบบรักชุกเล่าวู่ดูตอนแบบทำงานอะไรก็แล้วแต่ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยละกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนเมษายนนี้จ๊อบจะกลับไทยแล้วนะครับถ้าเกิดสปอนเซอร์คนไหนอยากลงคลิปหน้านะครับยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับใน DM ใน LINE หรือว่าใน IG หรือว่าอะไรก็ได้นะครับยังไงฝากสปอนเซอร์ลงหน่อยนะครับทุกคนฉันจะได้ทำคลิปให้พวกเธอดู